อันนี้สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องน้ำเพชรซากุระอีกเช่นเคยวันนี้นะคะ แล้วก็จะพาทุกคนนะคะ ไปสอนทำให้ภาพเนี่ยสวยขึ้นนะคะ ในเกมซากุระนะคะ ก็อันดับแรกนะคะเอออย่าเพิ่งอันดับแรกสิก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ก็ใครที่กดแล้วเนี่ยก็ไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ โอ้ยยาลู อันดับแรกนะคะให้เรานะคะ กดไปตรงเมนูนะคะ แล้วก็ให้กดไปตรงคำตรงนี้นะคะ ให้ลงมานะคะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดพูดผิด กดตรงเมนูก่อน ให้เรานะคะกดไปตรงอันนี้พร็อพ แล้วก็ กดไปตรงนี้นะคะอันสุดท้ายเลย และลงมานะคะ หาคำนี้นะ ทุกคนเห็นไอ้สี่เหลี่ยมปะ เนี่ย หาคำนี้นะคะเข้าไป นี่ค่ะ ภาพมันก็จะสว่างแบบนี้เลย สามารถปรับได้นะคะเราจะปรับเอาแบบไหนก็ได้เพื่อเล่นละครสั้นนะ อันนี้เป็นการปรับท้องฟ้านะคะ อันนี้จะเป็นการปรับพื้นนะคะ จะเอาลงหรือเอาขึ้น ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นการปรับท้องฟ้าหรือปรับลงนะ ถ้าเราปรับขึ้นเนี่ย มันก็จะใสอยู่แต่ว่าตัวเราก็จะแดงไปด้วยนะคะ ก็ ใครที่ปวดแทนมันแล้วทำให้เรามันเดินไม่เป็นก็กดไปตรง นี้นะคะก็จะลดแสงได้นะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ส่วนอันสุดท้ายตรงนี้นะคะ อันนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นการปรับแสง นะก็จะประมาณนี้แล้วกัน นี่ค่ะทุกคนมันก็จะแบบสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นภาพที่คมชัดมากๆเลยนะคะ ส่วนใครที่ดูคลิปจนจบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ ถ้าเราตัวลาไปก่อนละกัน ตัวลาไปแบบภาพหน่อยแป๊บนึง ถ้าขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ รักนะทุกคน คนที่กดติดตามเราเนี่ย รักทุกคนเลยนะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บมั่ว